มาครับ สดๆร้อนๆเลยครับ il capitano กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ Panini Chronicle Soccer แบบ Shenzhen Edition นะครับ <laughs> ปกติกล่องเนี้ยจะเป็นกล่องแบบว่า หรูหราไฮโซนะ แต่อันนี้เป็นแบบ Chinese Edition น่ะ เป็นแบบว่าถ้าปกติ Hobby Box ของฝรั่งอ่ะ มันจะผมแกะเลยนะ มันจะแถม 1 ลายเซ็น 1 ผ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ จีนๆน่ะ ก็เป็นกล่องราคา ย่อมเยานะ เหมาะสำหรับน้องๆ หนูๆ ใครที่อยากเริ่มต้นเปิดนะ กล่องนี้ไม่แพงประมาณ 2,100 เอง ผมซื้อมาเนี่ย ก็อันนี้ไม่มีรู้ลายเซ็นนะ หรือมีแต่ยากก็ไม่รู้อะแต่ว่า ก็ตามสไตล์ของ Panini Chronicle นะครับ ก็จะมีเป็นลาลิก้า ซีรีอาแล้วก็พรีเมียร์ลีกเนาะเนี่ยเขาบอกว่า Find to Exclusive Parallel per box on average ก็คือ จะมี parallel แบบ การ์ด run อะดีๆอะ2ใบ <laughs> ใน 3 กล่องเนี่ย ก็กล่องนี้ถือว่าราคาย่อมเยามากนะ ผมว่าเราไปกันเลยดีกว่า ได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็อย่าไปคาดหวังมากอะ่ะจะมาอะไรหรอ ผมว่าเต็มที่ก็แบบ โรนัลโด ออกก็บุญแล้วอะ่ะ เนี่ย ก็ถ้าอันนี้ก็จะเป็นเซตเนี้ยจะเป็นใสๆนะ เป็นพิเศษออกมา ใบดีๆเนี่ยรู้สึกจะอยู่รองสุดท้ายมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เราไปกันเร็วๆเลยครับนี่ ไม่ได้เปิดนานละ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมเปิดเลยนะ ไอ้ Chronicle เนี่ย ตอมัสโซ โปเบกา เอาอีกละ กลับไปกลับมาอีกละ ไม่ค่อยชอบเลยนิโคล่า โดมิงเกส ทำไมการ์ดมันแบบ <laughs> หลวมๆไงไม่รู้ วิกเตอร์ โอซิมัน นะครับ RC ฟึบ นะครับ เมิร์ดมูเดอร์นะครับ โอ้โห ใครก็ไม่รู้ครับ เจียลูก้า สมาค่านะครับ เป็น RC ด้วยนะ ยังไม่ได้ดูเลยมีใบ <laughs> run หรือเปล่า อ๋อ รู้สึกจะไม่มีนะ เท่าที่เปิดมาเนี่ย ผมไม่ชอบพลาดเรื่องใบ run หรือเปล่า เพราะบางทีมัน สอดอยู่ในมุมที่มันแบบ เล็กมากเลยจนเรามองไม่เห็นนะ อย่างตอนเปิด Star Wars ได้ การ์ดลายเซ็นใบ run เราก็ไม่เห็นนะ <laughs> เบเนโต คาโช อาโต อินโดนิต้า อะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างหลังเริ่มเลเซอร์ละ โจเซฟ อิดิซิต ผมว่ารู้สึกมันต้องกลับหลังนะ มา RC เอาหน่อยดิ โอ้ย จอดัน เวลาตุ๊ด นี่มันจะไม่มีใบรันให้ผมหน่อยเหรอ อ่ะ ไม่มีใบรันจริงๆว่ะ อันเนี้ยคือถ้าเป็นของเมืองจีนนะครับ การ์ดที่จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นเลเซอร์ เขาเรียกอะไรนะ refractor มันก็จะเป็นสีแดง อย่างอันเนี้ยก็ถือเป็น ผมว่าเขาคงเรียกว่า Exclusive Parallel แหละ เนี่ย ลอตาโร มาติเลส เป็นสีแดงนะ อันนี้ก็พิเศษหน่อย วางไว้ ไม่รัน ลูก้า เปเลกินี่ คนนี้ในฟุตบอลเมเจอร์เทพมากนะ แล้วก็อะไรเนี่ย ฮาร์วิง โลซานโน ถ้าโรนัลโดมันจะอยู่ในนี้นะ <laughs> ในซีรีส์อาร์เนี่ยยังอยู่ยูเวนตุส แต่คงแบบ ยากแล้วไหม เฮ้ย ลูกากูยังอยู่เลยว่ะ panini ซีเล็ก ตอนนี้ไปเชลซีแล้ว เนี่ยหมดแล้วครับ ลุยส์ อัลเบโต เฮ้ย ไม่รันเลยว่ะ <laughs> น้องๆ หนูๆ ก็ซื้อการ์ดสวยๆ นะ จำไว้ เอาไงดี ลาลิก้าแล้วกัน ถ้าลาลิก้าอันเนี้ย มันยังมีลุ้นเมสซี่อยู่ เพราะว่าเมสซี่ยังอยู่ที่นี่ เมสซี่ยังอยู่ที่นี่ มา ลุยกัน แต่ผมว่าอย่างที่บอกครับ ด้วย ราคามัน โอกาสที่ออกใบดียากแบบ ยากมากจริงๆอะ ลาโก แอสปัส โดมิงโก ดัวเต้ นี่อะไรเนี่ย เปอร์วิส เอสตูปินัน คนนี้ฟุตบอลเมเจอร์ก็เก่งนะ โอ้ เล่นฟุตบอลเมเจอร์นี่รู้หมดทุกอย่างเลยเนี่ย <laughs> อันนี้อ่านไม่ออกจริง <laughs> ข้าม ไม่รู้ <laughs> ไม่สนเลย กูตัวนะ ดีครับ ดี หลุยส์ ซัวเรส ครับผม เลดลูกี้ โคเคครับ การ์ดเลเซอร์ครับ โคเคครับ มาอีกแล้ว พาราโร สีแดง Chinese Edition ครับ เอสตาบัน อะไรวะ เบอร์กอส เออีบานะ นี่มันไม่มีใบรันเหรอวะเนี่ย ซีรีส์นี้เนี่ย <laughs> อาวาโล เนกาโด เปิดมาไม่มีใบรันเลยพี่น้อง มิเกล มาริโน เฮ้ย ลามอส ลามอส เซอร์จิโอ ลามอสครับ อยู่ปารีสไปละ โอ้ย ญี่ปุ่นปะ มูโต้ ทำไมมูโต้มาอยู่นี่ มันอยู่นิวคาสเซิลไหมอ่ะ เดเวอร์สัน โอยาซาบาว เอาจริงท่านผู้ชม ไม่มีใบละเลย นี่2กล่องนะเลย EPL กล่องเดียวเองว่ะ <laughs> ถ้าปกติอะ Chronicle ฝรั่งมันก็จะมีแบบใบรันมาให้บ้างนะ อันนี้นี่คือพี่เขาแบบว่า ไม่ให้อะไรมาเลยป่ะ แล้วถ้ามันบอกว่า two exclusive parallel เนี่ย <laughs> per box เนี่ย เท่ากับว่าไอพรีเมียร์เนี่ย ที่เหลือกองสุดท้ายเนี่ย ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะ <laughs> เอาละทุกคนผมก็เปิดถูกมั่งแพงมั่งนะ Impeccable ก็เปิดมาแล้วเปิดถูกมั่งแพงมั่งแล้วแต่กันไป ก็ตอนนี้ก็ยังมีกำลังใจในการทำอยู่ก็อยากเปิดให้ทุกคนอยู่นะเหนียวจังวะ สงสัยจะของดีเปิดไม่ค่อยออก <laughs> ใช่ปะวะ อ่ะลองมา พรีเมียร์นะครับทุกคนสุดท้าย โอ้โห จอห์นสโตนมาเลย นิกโป๊ปครับ จัดไปครับ ไมเคิลอันโตนิโอเนาะ ก็แจ็คกีลิต แจ็คกีลิตนี่ก็ ไม่รันไม่อะไรทั้งสิ้นมันเหมือนมันเอาแบบ <laughs> ที่เขาผลิตเหลือเอามาใส่ของนี้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เบนไว้นะครับ ครับพ่อคนสีขาวแม็กคิวแมน แพทริกแบมฟอร์ด ซ้ำ <laughs> แม็กคิวแมนซ้ำครับ อ่ะ เขาคงให้อย่างนั้นหนึ่งอ่ะ แล้วดูมันออกเดี๋ยวเอาวาเอลกาซี่อะไรเนี่ย <laughs> 3ตัวนะที่เป็นสีแดง สจวตอาร์มสตรอง แลนซินี่ เนี่ยเพิ่งทีมใหญ่ๆเพิ่งมาตัวเดียวเนี่ยแมนยู เมสันกินวูดนะครับ ไม่รันไม่อะไรทั้งสิ้น เลโอล่า จะหมดแล้วพี่น้อง วาร์ดี้ ใบสุดท้ายนะครับ เซนกิตอันเดอร์ เฮ้ย มันโหดร้ายมากนะ แบบว่า ไม่มีใบรันเลยอะ ที่แบบทับ50ทับ10อะไรเนี่ย ถ้าไม่มีเลย แล้วให้พาเรา3ใบ ก็ <laughs> ยังไงเดี๋ยวมันก็ตามราคานะ แต่ผมว่ามันโหดไปว่ะ ถ้าดูเนี่ย เดี๋ยวมานั่งดูกันนะ เนี่ย ผมให้ดูไปตามกันก็ได้ เนี่ย มันไม่มีแบบใบรันเลย ดูข้างหน้าข้างหลังก็ตาม ไม่มีเลย ไม่มีใบรันเลย เนี่ย ก่อยก่อยก่อยวะ <laughs> ก็ Exclusive Parallel ที่เป็นสีแดงก็มี 3 ใบ มันเอามาเป็นไฮไลท์ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> อันวาเอลกาซี่นะครับ ตัวนี้อ่านยากอะเอสบันเบอร์กอส แล้วก็ ลาตาโรมาติเนสพวกนี้ก็เฉยๆอ่ะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีอะไรน่าจดจำครับ ก็สำหรับคนที่เป็น beginner นะอยากเปิด ดูการ์ดสวยๆ กล่อง beginner กล่องนี้ผมว่าก็ ใช้ได้นะ การ์ดเขาให้เยอะอยู่นะ ปึ้งเนี้ยเห็นไหม ปึ้งแบบใหญ่เลยอะ่ะ ซึ่ง ก็ <laughs> ผิดหวังนะ ผมว่าซื้ออย่างนี้นะ ไปซื้อแบบ Hobby Box เขาก็ได้ Hobby Box เขาประมาณ 4,000 กว่า มันจะมีใบ run มีอะไรต่อให้ลุ้นลายเซ็นยาก แต่ก็ น่าจะดีกว่า ถ้าคนที่เล่นจริงจังนะ แต่ถ้าคนที่แบบ อยากจะเริ่มต้นเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่ดี เปิดมาแบบจะได้รู้ว่าเออเราชอบซีรีส์ไหนด้วย เราจะได้ไปตามเก็บซีรีส์นั้นไง ใช่ปะมันดูแล้วแบบ มีหลากหลายซีรีส์ให้เราเลือกอะ ก็ จบไปแล้วนะครับ อีก EP หนึ่งเนาะ <laughs> il capitano ก็ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ไปตามใน Facebook ก็ได้ ผมก็อนาคตคงมีรีวิวอะไรบ้าๆบอๆมากขึ้นเนี่ย คอมพิวเตอร์ก็รีวิวมาแล้วก็ <laughs> ต่อไปก็คงรีวิวอีกเยอะ มีรถมีอะไรด้วย ก็ลองดูแล้วกัน ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ